สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะมื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดครูบาวัดป่าค่ะ จะพาท่านผู้ชมนะคะมาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายครูบาวัดป่า งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะมื้อนี้ครูบาเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีนะคุณผู้ชม มาฟังนำกันว่าครูบาจะฝันว่าจังใดจะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะคุณผู้ชม เอามื้อนี้บ่าวเฒ่าเพิ่นก็ได้นำน้ำมาถวายน้ำเนาะค่ะ พอดีเดี๋ยวแม่หมูก็จะไปยกน้ำซอยบ่าวเฒ่าก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชม เอา <laughs> สวัสดีค่ะพ่อ
พอได้ตีเก้าสองแล้วพอเนาะ
บ่ได้พ่อฝันกลางเว้นฝันว่ารถแล่นมาแล้วมาชนไอ้ทางเขาเฮือนพ่อ
เอา
บ้านเลขที่ยี่สิบเก้า
โอ้เนาะ
คือมูลเบิดหักบ่สอนให้ฟังพ่อฝันน่ะ
ค่ะ อุ้ยน่าจะเว้าสู่ฟังเนาะพ่อเนาะ
เอ้าสมาซนหัวกันยังได้อยู่ซื่อๆแต่นอกมาไงบ้าเฒ่าจอดรถนั่นแหล้ว
โอ้
ทางต้นลำไยน่ะมันต้นนั่นน่ะ
โอ้เสียดายเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวผมซ่อมให้มาซั่นเลยมันได้มาซ่อม
เอาค่ะผู้ชมเดี๋ยวแม่หมู ขอยกน้ำซอยบ่าวเฒ่าก่อนนะคะ
ผม
เกือบจะห้าก็ได้
ท่านผู้ชมเข้าไปฟังน้ำกันค่ะครูบามาแล้ว
สองห้าสองห้า
ครับผมจะได้อาจจะได้เลื่อนน้ำให้อ่า
เออ อาจจะให้พ่อใหญ่กว้าง
นี่ครับผม ครับ
อ่าอ่าสาธุ
เอาสาธุนะพี่น้องเนาะ
สาธุค่ะ
ครูบารับให้แล้วเดี๋ยวเบาเท่าจะซอยพ่อคน
เออยกไปเว้น
ยกก่อนครับผม
กราบนมัสการเจ้าค่ะครูบา
เออเอาซะ
สาธุค่ะ
เออพ่อเดี๋ยวเลื่อนผมเลื่อนอ่าทำเพิ่มศาลาน้อยๆนะครับผม
พอได้พอได้อยู่ได้สารนี่ละก็พระก็องค์เดียวมีหมู่กับบ่หมู่กับมาอยู่นำ
ครับผม พระรูปเดียว
แม่น
ครับ
ดีใจว่าซั่นมีว่าสิมีหมู่มา
ครับ
จำพรรษานำ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งยามเราถือศีลอดสิจะเปลี่ยนกันน่ะนะ
ครับ
โอ้ค่ะ
อันนี้เฮาบ่เฮาถือศีลอดปั๊บสามมื้อห้ามื้อเจ็ดมื้อสิมันก็เฮ็ดบ่ได้มันบ่มีผู้บิณฑบาต
ครับ อืม
โอ้ค่ะ
มันเลยบ่ได้ทำความเพียรได้เต็มที่
ครับเพิ่นมาเพิ่นก็อยู่บ่ได้
ก็คือว่าหั้นล่ะ
ครับ
จักเป็นนำหยังเราก็บ่อยากเว้าหลายเนาะมันเป็นพระ
อืม อ่า ครับก็เฮียนอยู่เดิพี่น้อง <laughs> พระมาอยู่ก็อยู่บ่ได้ท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าครูบาเพิ่นเล่าให้ฟังอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากเว้าออกทางนี้นะพี่น้องเนาะ
แม่นบ่ได้บวชมาศึกษาทางนี้
ครับอืมพระมาอยู่มาจำนำมาอยู่นำก็อยู่บ่ได้เพิ่นว่านะครับจังไดครูบาใกล้เข้ามาแล้วเด้ครับผมคือว่าฝันดีฝันจังไดอืม
มันมีเรื่องจริงกับเรื่องบ่จริงนะมันปนกัน
มีเรื่องจริงกับเรื่องบ่จริง
แม่น
ครับ
ไอ้เรื่องจริงก็คือลูกพี่ลูกน้อง
ครับ
ลูกพี่ลูกน้องก็คือจั่งเจ้พรนั่นล่ะเจ้พรน่ะ
ครับ
แม่เจ้พรน่ะเป็นน้องของพ่อครูบา
ครับ
แล้วบัดนี้ผู้ที่ฝันเห็นนี่เป็นเป็นเป็นลูกอ้ายพ่อบัด
ครับ
เลาเสียชีวิตแล้ว
ครับ
ปีกายปีก่อนนี่ล่ะเลาเป็นพนักงานบริษัทเลาออกไปซื้อแนวกินรถโม่เหยียบ
อืม ครับ
เหยียบเหยียบหัวเลา
อืม ครับ
เสียชีวิต ก็ที่เคยเล่าให้ฟังนั่นล่ะ
ครับ
บัดนี้แล้ววันพระวันที่สิบสองน่ะ
ครับ
ที่มาแต่เราบ่ได้ลงเนาะ
ครับ
เพิ่นไปพ้อเพิ่นเพิ่นพาไปเบิ่งรถโม่ที่เหยียบเพิ่นตาย
ครับ
ที่เหยียบเพิ่นเสียชีวิตนั่นน่ะ นี่ล่ะคันนี้ล่ะที่มันเหยียบข้อยน่ะครูบาว่าซั่น
ฝันเห็นเพิ่นบ่
อ่าฝันเห็นเพิ่น
ฝันเห็นคนที่เสียชีวิตเพิ่นพาไปเบิ่งรถที่เหยียบเพิ่น
แม่น แม่นรถโม่
รถโม่
แม่น
รถโม่ปูน
รถโม่ปูนคันนี้ล่ะมันื
อ ม
คันนี้ล่ะเหยียบผมว่าซั่น
อืม
ไปพ้อเลาเอ้าเอก็เดี๋ยวว่าตายล่ะตายแล้วก็ยังว่าตายรถคันนี้ล่ะเหยียบว่าซั่นนี่นี่คันนี้
อืม
กำลังเอาปูนลงอะเด้
อืม
เขาไปเททางทางเอาปูนนั่นแหละ
ครับ
บัดนี้ล่ะ นี่ล่ะคันนี้แหละแล้วว่าบัดนี้น่ะเลขมันอยู่ในโม่น่ะโม่มันเขาเขามันจะหมุนเนาะ
มันจะหมุนครับผม
ค่ะ
มันมีเลขหนึ่งห้าอยู่ในโม่
ครับอืม
แล้วก็มีเลขเก้าอยู่ทางหน้าบัดนี้มันหมุนย่ำย่ำเขาเทปูนลงบัด
ครับ ครับ
แต่หลักร้อยมันบ่นิ่ง
ครับ
หลักร้อยมันนั่นแต่หนึ่งห้าน่ะหมุนยามใดก็เห็นยามนั้น
ครับ
แต่ว่าเลขหลักร้อยน่ะหมุนไปอีกหนึ่งน่ะมันเป็นเก้าหนึ่งห้าหมุนไปอีกรอบนึงวนมาอีกก็เป็นหกหนึ่งห้า
ครับ ครับ
แล้ววนไปอีกอีกรอบที่สามก็เป็นเจ็ดหนึ่งห้า
ครับอืม
แต่เลขสามตัวข้างหน้าน่ะมันจะเปลี่ยนเป็นเก้าหกเจ็ด
ครับอืม
แต่ทางหลังน่ะหนึ่งห้าน่ะมันบ่เปลี่ยน
ครับผม
ค่ะ
อ่า
อืม อืม
วันนี้ ก็เลยฝันจังซี่ล่ะ
อืม
ก็เลยเล่าให้ฟังแต่เมื่อวานนี่พุ่นเนาะ
ครับ
แต่เฮาบ่เฮาบ่ได้ลง
อืม จะให้ตัวใดล่ะครับบาทนี้เน้นตัวใดล่ะครับผู้บา อืม มันคิดว่ามั่นใจตัวใดล่ะครับบาทนี่ โค้งสุดท้ายเลยเด้ครูบาครูบาให้ต้องวัดนี่ครับท่านผู้ชมให้สองเก้าหนึ่ง
แม่น
กับห้าศูนย์
แม่น
อืม
ห้าศูนย์โอ้ยฝันคักแท้
ฝันคัก <laughs> ให้ตั้งแต่ต้องวัดอ่า
อืมบ่ออกลาวซ้ำ อืม
ครับ ครูบาวัดมั่นใจตัวใด
ก็ มั่นใจ โอ้ยที่แรกก็มั่นใจบ่มักปานใดห้าศูนย์น่ะมันมันก็เริ่มมักแล้วล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็เริ่มมักหามันแม่น
ครับผม
บ่ผู้มักก็มักของใหม่พู้นแหละ
ตัวใดครับผม
เราสิเขียนลงเขียนแต่หนึ่งห้าก็ได้
ครับสามตัวเลยครับผม
สามตัวมันมีเก้าหนึ่งห้า มันเขียนไปมันสิหลายเด้
ครับเอาตัวที่ตัวที่มั่นใจไหมครับผมต่อลงให้เพิ่นเลย
มันเขียนนำกันเบิดนี่แหละเนาะ
ครับ
ก็มั่นใจกับตัวเดียวกันหนึ่งห้าแหละ
ครับ สามตัวตัวใดครับสามตัวตัวใด
สามตัว เก้า มันมีเก้ามีเจ็ดมีหกเนี่ย
ครับ
เขียนแต่หนึ่งห้าแล้วก็
ปากกาแดงเขียนปากกาดำ
ครับ
มันฝันจังซี่เด้
อ่า
อ่ามันเป็นจังซี่ล่ะ
ครับผม
หรือมันฝันเห็นคนเสียชีวิตมันสิลงบ่ลงก็เป็นศูนย์หาซั่นเนาะ
ศูนย์หากับที่ครูบาให้อยู่แล้ว
ค่ะ
อืมมันก็อยู่ในหั้น
นะครับ
หรือมันสิเป็นลักษณะใด
ครับอืม
แต่มันบ่นิ่งน่ะคือหลักร้อยน่ะนะ
ครับ
อืมค่ะ
อืม
แต่หนึ่งหาเนี่ยมันหมุนยามใดสามรอบสี่รอบมันก็ยังเป็นตัวเก่า
ครับ
รถโม่น่ะมันหมุนไปหมุนวนมัน
ครับ
อันปูนก็ไหลไหลออกจากบุกี้มันเละๆๆๆออกไป
ครับผม
เจ้าเททางไปใส่บุนี่
ครับ
มันก็มีเก้าเห็นที่แรกน่ะเก้า เก้าหนึ่งห้า
ครับ
หกหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้า
ครับ
โอ้เขียนลงไปโลดมันก็เลขตัวห้ามันมันเห็นจังซี่เด้
ครับผม
มันก็หนึ่งหาแล้วก็จบเท่านั้นตัว
อืมเอาท่านผู้ชมนะครับครูบาว่าเห็น
อืม
เห็นสามตัวเนี่ยเน้นนี่คือหนึ่งหา
อืม
นะครับมีตัวเน้นบ่ล่ะครับสามตัวนี่ครับท่านผู้ชม
บ่พื้นตัวเน้นบ่พื้นมักก็มักและห้าศูนย์
มาหาศูนย์
แม่น
ครับหาศูนย์กับหนึ่งหาเนี่ยบ่ครับผม
แม่น
อืมสามตัวนี้บ่ได้มักบ่ได้เน้นบ่ครับผมหรือจังไหน
คันว่าสามตัวคันคือบ่ามักบ่ว่ามักตัวนี้
หกหนึ่งห้าอ่าท่านผู้ชม
อืม ส่ำนั้นล่ะ
อืมนะครับตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักหกหนึ่งหกห้านะครับอันนี้ครูบาว่าฝันนะครับผมอ่าคนที่เสียชีวิตนะครับผม
ลูกพี่ลูกน้องเป็นเป็นลูกของอ้ายพ่อ
อ่า ครับอืม
เพิ่นเสียแล้วล่ะ
อืม
แต่เพิ่นฝันว่าเพิ่นพาไปเบิ่งรถที่ที่เคยเหยียบเพิ่น
อืม ครับ
อืมคันนี้ล่ะคันนี้ล่ะว่าซั่น
อืม
ไปชี้ให้เบิ่งเขาพาเอาปูนลงพอดีหมุนลึนๆๆๆอยู่รถโม่น่ะ
อืม อืมแต่เพิ่นก็เสียชีวิตแล้วอีหลีบ่ครับ
รถเออ ก็ก็เรื่องจริงกะ
อ
เพิ่นืก็ถูกรถโม่เหยียบอีหลี
ม โอ้
นี่ก็นี่พ่อใหญ่กว้างเขาก็รู้
ฝันแต่ว่าครูบานี่ฝันเห็นเพิ่นเลยเพิ่นพาไปเบิ่งรถที่เหยียบเพิ่น
ฝันเห็น อ่าแต่ในในเรื่องเรื่องจริง
โอ้ อืม
แล้วก็เผาเรียบร้อยแล้วทำบุญเรียบร้อยแล้วปีได้สองปีแล้ว
อืม ครับสองปีแล้ว
สองปีน่ะคือเพิ่นน่ะออกออกไปซื้อแนวกินขี่จักรยานออกไปซื้อแนวกิน
ครับ
กะโหลกกะโหลกแตกเบิดนั่นแหละ
อ
อืม
มุน
ืมท่านผู้ชม
แล้วก็ติดไว้
รถโม่เหยียบเพิ่นเสียชีวิต
อืม ครับ
อืมแล้วบัดนี้ผมมาฝันว่าเพิ่นน่ะพาไปเบิ่งรถคันนี้แหละที่ที่เฮ็ดให้เพิ่นเสียชีวิต
อืม อืม ครับ
รถรถโม่เพิ่นกำลังทำงานอยู่บัด
อืม
เอาปูนเทเททางนี่ล่ะ
อืม
ก็หมุนลึนๆๆๆๆ
แต่ว่าบ่เห็นเลขทะเบียนรถบ่ครับ
อืมค่ะ
บ่บ่
อืม เอ้า ผมฝันเกี่ยวกับวัดนี้อยู่ที่ครูบาผมจะถามว่า เลขวัดนี่มีมีเลขที่บ่ครับผม
มีอยู่เดะเนาะ
มีเลขที่บ่พ่อ
มี
เลขที่เท่าไหร่ครับวัด
แต่บ่จื่อ
มันบ่จื่อแล้วมันมีอยู่แล้ว
อืม ผมฝันว่าคือวัดนี่เป็นงานเนี่ยครับ คนมาหลายพี่น้องนะครับมาวังนี่แหละนากุดคู่บานี่แหละนาปูปะขาว
นี่แหล้ว
อืมมารับของไหมครับเป็นงานแจกเขาเจ้ามาเอาของเป็นงานบุญงานบุญว่าซั่นเขาจะว่าอยู่วัดเพิ่นแจกของนำว่าซั่น
บ่
แจกข้าวของคนหลายเต็มวัดอยู่พ่อผมยังว่าเอ้าจะบ่ออกเลขวัดบ่หรือเลขคู่บาจะเข้าบ่หรือจังใด อืม ผู้ใดมักเก้าหนึ่งก็ตัดเอาเด้อครับสองเก้าหนึ่งนี่เก้าหนึ่งเก้าสองนี่บ่ตัดบ่ครับผม
บ่เฮ็ดเอาโลด
อืม
อืมเฮ็ดเอาโลดมันหลายอย่าไปสิอันนั้น
อืม
จื่อได้เบิดเดะนี่ที่ลงไปนี่อันคราวหนึ่งน่ะฝัน
ครับ อืม
แม่ออกสองคนเพิ่นไปเสี่ยงเซียมซี
ครับ
อืมแล้วก็มามันตรงกันกับเด็กน้อยไปหาหน่อไม้
ครับ
ค่ะ
เขาโสเหล่เขาคุยกันของเขาดอก
อ่า เก้าหนึ่ง เก้าสองอ่ะเอา ตัดไว้ให้นำพี่น้องนะครับโค้งสุดท้ายแล้วผันบ่ตัด เอฟ ซี ก็ว่าเอาย่ามออกเก้าหนึ่งเก้าสองเขาอยู่ไสบ่เห็นเพิ่นได้เขียนให้เด้ล่ะมันจะว่า เออพี่น้องก็เป็นจังซั่นเพราะว่าเพิ่นคันคันเขียนสองเก้าหนึ่ง ครูบาว่าตัดเอานะครับแค่นี้แหละ
เพราะว่าครูบาบีบบ่อยากให้เลขมันหลาย
แม่นครูบาบ่อยากให้มันหลายตัวนะครับ
บ่มัก คือจั่งซี้ก็บ่อยากให้ลงซ้ำให้ฟังเอาซะ
อืม
มันผัดเปลี่ยนเห็นจั่งซี้
ครับ
คันสิบ่คันบ่มักก็เราก็เอาแต่ตัวนี้ก็ได้
ครับหนึ่งหา
เออเพราะว่าตัวนี้มันบ่หนีเดะมันหมุนสามรอบสี่รอบก็เข้าใจตั่วรถโม่มันหมุนหมุนลุยๆๆๆว่า
ครับผม ครับ
อืมค่ะ
อืม
แต่จะสิไปถามว่าเลขสีใดอีกก็สีสีเขียว
อืม
แต่รถน่ะเพิ่นเป็นสีขาว
รถเลขสีเขียว
อืมตัวเลขนี่
และตัวนี้ยังมักบ่ครับตัวที่เห็นที่แรกเนี่ย
มันจางนะ
สองเก้าหนึ่งเนี่ย
มันจางแล้วล่ะ
มันจางแล้วมักซุ่มนี่
มักซุมนี้ล่ะมัน
เก้าหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้านะครับครูบาว่า
แม่นมันสด มันก็บ่สดเดะก็ฝันได้แต่โดนแล้วล่ะแต่หากก็รอเวลาลง
ครับ อืม
ถ้าปิดท้ายถ้าลงดูแล้วมันสิหลายโต
ถ้าปิดท้าย สิหลายตัว
เออ ก็เลยเบลอๆๆไว้ก่อน
อ่า ถ้ามักก็คือหาศูนย์กับหนึ่งหาเนี่ยมั้งครับผม
แม่น
สามตัวหกหนึ่งหาได้พี่น้องได้เอาแคปหน้าจอชุดสองเก้าหนึ่งนี่คุอ่าคู่บาให้ตั้งแต่ตองวด
แม่น
ไอ้เด็กน้อยบอกมันมาครับผม
มันตรงกันเด็กน้อยกับ แม่กับลูก
อ่า
เพิ่นไปเสี่ยงเซียมซีเด้เทิงๆภูพู้น
อ่า บาดมาเด็กน้อยข้างล่างบอก
เขาก็โสเหล่กัน
อ่าเด็กน้อยโซเลกันท่านผู้ชมสองเก้าหนึ่ง
แม่น
อ่านี่ครับที่ให้ตองวดคือสองเก้าหนึ่งหางเดียว
อืม
อันนี้โค้งสุดท้าย ก็คือครูบาว่าฝันแหละครับคนเสียชีวิตนะครับผมเพิ่นพาไปเบิง พาครูบาไปเบิงรถโมปูนที่เหยียบเพิ่น นะครับผม ครูบาว่าเห็นใน ในอ่าเข้าเจ้ากำลังโมปูนนะครับเห็นตัวเลข
แม่นก็รถ รถสิบล้อ
อ่าหนึ่งกับหานี่เห็นชัดแต่ว่าหลักร้อย นี่เห็นแล้วหมุนมาเป็นเลขเก้าเก้าหนึ่งหาหกหนึ่งหาเจ็ดหนึ่งหา นะครับครูบากันนี่ครับเนี่ย
แต่ แต่หนึ่งห้ามันอยู่อยู่คือเก่าอะนะ
อืม เก้าหนึ่งเก้าสองเอาตัดให้ซ้ำนี่พี่น้องครู่บาบ่อยากให้ตัดดอกก็ตัดให้นำผู้ใดมักนะครับแคปหน้าจอนะครับ
อันห้าศูนย์นั่นเด้ว่าเราอะ
ห้าศูนย์นี่จังได
ห้าศูนย์ก็อันเด้ พระครูบาอาจารย์เพิ่นจ้างให้ลุกพาไม่ออกทำวัด
อืม
ลุกลุกลุกทำวัดโอ้มัน ทำวัดเอ้า จ้างค่าจ้างว่าซั่น
อืม
มันก็ไปออกลาวซ้ำ
ครับผมเอาแคปหน้าจอพี่น้องนี่แหละโค้งสุดท้ายครู่บาว่านี่แหละหาศูนย์หนึ่งหานะครับหาลอตเตอรี่หาสลากกินแบ่งไว้สามตัวเน้นคักๆก็คือ หกหนึ่งหา สองเก้าหนึ่งให้ตั้งแต่ตองวดจางแล้วสั่นครู่บาว่า <laughs> มันจะมาตัวจางนี่แล้วครับผม เอากราบขอบคุณขอบคุณครู่บาสาธุบุญกับเจใจเจสมใจที่ถวายน้ำ ครับให้ร่ำให้รวยนะเจเด้อ นะครับเอารับพรน้ำครู่บานะครับผมเอา
อืมรับพร
เอารับพร
ตั้งใจเด้อ
ครับผม
สาธุแคปหน้าจอตรงๆนะคะคุณผู้ชม
เอา
อืมนะ
รับพรไปนำนะคะ
เอารับพรนะเจใจเด้อนะครับพี่ชลิตานะครับพร้อม
ยะถาวะริวหายปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติอิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโดปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีดีฆายุโกภวะอภิวันทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังบะรังสัพพาพุทธานุภาเวนะสัพพาธัมมานุภาเวนะสัพพาสังฆานุภาเวนะสทาสุติภวันตุเ
ส
สา
ต
าธุ
ธุค่ะ
ร่ำรวยเด้อ เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อ